Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta learn to fight.
ร้านแอดฟินบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และ freefire สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้100%ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็กำลัง live stream อยู่ทาง Twitch TV นะครับผม ถ้าใครสนใจก็เข้ามากด Follow กดติดตามกันได้นะผม แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมฝากด้วยนะครับ นี่เลยครับผม ARGz Live นะครับผม ฝากเข้ามากดติดตามกันเยอะๆนะครับ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม ARG กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม FIFA Online 4 นะคุณผู้ชมนะ หลังจากที่ไม่ได้ทำเกมนี้มาค่อนข้างจะสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมนะเพราะว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรจริงๆครับผม ก็ได้ใครมีทีมอยากให้จัดหรือว่ามีทีมอยากให้รีวิวหรือว่ามีนักเตะอยากให้รีวิวก็สามารถส่งเข้ามาได้ครับผมถ้ามันน่าสนใจเดี๋ยวผมจะรับนะครับนะก็ยังรับอยู่เรื่อยๆนะผมนะโดยเฉพาะจัดทีมนี่คือรับ 15,000 M ขึ้นไปนะครับผมนะก็ส่งเข้ามากันได้นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวนักเตะครับผมนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทาง FIFA Online 4 ครับเพิ่งเพิ่มตำนานใหม่เข้ามาครับผมนะแล้วก็ในตำนานใหม่นั้นนี่คือมีนักเตะที่น่าสนใจอยู่เยอะพอสมควรครับผมผมก็ไปโพสต์ไว้หน้าช่องของผมแล้วนะครับผมนะถ้าใครเห็นโพสต์แล้วมีตัวที่ผมตามหาอยู่ก็สามารถส่งนักเตะคนนั้นเนี่ยเข้ามาให้ผมรีวิวได้นะครับผมนะโอเคก็สำหรับนักเตะที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็เป็นคนนี้เลยครับเป็น Ricardo Kaká ครับผมนะเทพบุตรลูกหนังคนนี้ครับผมนะก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าหลายๆคนรอคอยนะตัวนี้ครับเพราะว่า1เลยคือเท่ครับผม2หล่อ3เก่งครับนะตัวนี้ครับผมนะแล้วก็มันเป็นปีที่2ของกาก้าผมนะหลังจากที่มีปี LS เข้ามาผมนะแล้วก็มีปีไอคอนเข้ามาเป็นปีที่2ครับทำให้คนค่อนข้างจะรอคอยครับผมนะเพราะว่าปีที่มีให้ใช้มันน้อยครับผมก็กาก้าเนี่ยรู้สึกว่าช่วงพีคที่สุดของเขาเนี่ยจะเป็นช่วงอยู่มิลานป่ะช่วงประมาณ 2007-2008 ป่ะผมถ้าจำไม่ผิดนะช่วงนั้นนี่ก็หลายๆคนเนี่ยตั้งฉายาให้เลยครับผีกาก้าครับผมนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรครับแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดลางๆก็น่าจะนัดเจอกับแมนยูมั้งผมนะในบ้านแมนยูด้วยมั้งตอนนั้นน่ะกาก้าเล่นดีมากครับผมนะถ้าจำไม่ผิดครับแต่ว่าผมก็จำอะไรมากไม่ได้ครับผมเพราะว่าผมเริ่มดูก็หลังจากนั้นแล้วผมบอลนะโอเคก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆสำหรับกาก้าครับก็เดี๋ยวมาดูที่ stat กันก่อนนะครับผมก็สำหรับ stat ของกาก้าไอคอนนี่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะครบเครื่องนะผมในการเล่นเกมรุกนะครับผมนะเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าครับผมเล่นได้ครับนะแล้วก็กลางรุกหน้าต่ำนี่คือได้หมดครับผมเล่นปีกยังได้นะตัวนี้เพราะว่าเร็วมากครับผมเร็วมากเลี้ยงบอลดีนะครับผมนะก็ความเร็วอยู่ที่นี่ครับ124ครับผม speed ต้น123นะบอกเลยว่า จี๊ดจ๊าดทีเดียวนะครับผมนะแต่ว่าจังหวะออกตัวนี้จะดูแบบอื่นๆนิดนึงครับแต่ว่าก็อื่นไม่นานนะผมนะเพราะว่า speed ปลายนี่ค่อนข้างเร็วครับก็บอกเลยว่าจี๊ดอยู่ครับตัวนี้สำหรับกาก้าแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับผมคุณผู้ชมครับคือเรื่องของการยิงไกลผมเรียกได้ว่าโคตรโกงนะดูดิค่าพลังการยิงไกลอยู่แค่113นะอาจอยู่ไม่เยอะมากครับผมคือมันไม่เยอะมากเลยนะถ้าเทียบกับไอคอนบางตัวพลังการยิงกับค่ายิงไกลนี่คือค่อนข้างจะโคตรเยอะครับผมนะเกือบ120นะแต่ว่าตัวนี้แค่เท่านี้ครับ113ครับผม110ต้นๆครับแต่ว่ายิงไกลโคตรโกงครับผมสำหรับกาก้านะพลังแฝงยิงไกลก็ไม่มีครับผมก็ไม่รู้ว่าเพราะทำไมเหมือนกันนะยิงไกลดีมากผมนะไม่ว่าจะเป็นลูกปั่นลูกเต็มข้อนี่คือได้หมดครับผมถ้าเข้าเท้าขวานะครับผมบอกเลยว่าโกงจริงครับแล้วก็เรื่องของการจบสกอร์ผมนะเรียกได้ว่าเอามาเล่นกองหน้าได้ครับผมว่ายิงคมจัดอยู่เหมือนกันครับสำหรับกาก้าครับ115นะการจบสกอร์แล้วก็พูดถึงการจบสกอร์แล้วต้องพูดถึงเรื่องของการยืนตำแหน่งครับการยืนตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกเลยว่า114กันเลยครับผมนะเรียกได้ว่ายืนตำแหน่งดีกว่ากองหน้าบางคนอีกครับเล่นจริงนี่คือหาช่องดีมากครับผมหาช่องกระจุยกระจายอยู่เหมือนกันครับแล้วก็จุดเด่นอย่างอื่นก็จะมีเรื่องของความคล่องตัวผมที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างดีมากกว่า PLS เยอะเลยครับผมนะค่อนข้างคล่องนะครับผมแล้วก็เลี้ยงบอลดีด้วยนะเลี้ยงบอลดีมี5ดาวแล้วผมนะถูกใจสายเล่นท่าแน่นอนนะครับผมนะในเรื่องของเลี้ยงบอลคล่องตัวแล้วก็การเล่น skill นะครับผมนะบอกเลยว่าดีมากครับผม แล้วก็เรื่องของการส่งบอลครับในการเป็น playmaker อะไรพวกนี้นะก็อยู่ในระดับที่มาตรฐานครับผมอาจจะไม่หวือหวามากแต่ว่าก็เปิดบอลดีอยู่นะครับผมนะจากที่ลองเล่นมาคือเปิดบอลเข้าเป้าประมาณ 80% อยู่นะครับผมนะในการเล่นจริงครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ stat เด่นๆที่ผมรู้สึกว่าดีจริงๆสำหรับกาก้านะครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับผมคือเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็พวกลูกดื้ออะไรพวกนี้ครับคือเป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าค่าพลังความแข็งแกร่งจริงๆอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าความรู้สึกในการเล่นนะครับผมนะลูกเบียดลูกโกงเยอะอยู่เหมือนกันครับจากที่ลองเล่นมานะอาจจะเป็นเพราะรูปร่างด้วยส่วนหนึ่งครับผมเพราะว่าเขามีรูปร่างสูงถึง186นะครับผมน้ำหนัก78นะรูปร่างมาตรฐานครับผมก็ไม่ได้บางครับแล้วก็ตัวใหญ่อยู่แล้วผมนะ186กันเลยนะครับผมก็น่าจะมีส่วนทำให้แข็งแกร่งเยอะขึ้นครับแล้วก็มันเป็นตำนานด้วยไงมันเลยแบบแข็งกว่า PLS เยอะนะครับผมในการเล่นจริงนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ stat คร่าวๆนะครับผมนะส่วนพลังแฝงก็นี่เลยครับมีเลี้ยงบอล1-1ครับผมนะแล้วก็มีมักยิงแบบลูกชิปครับผมอันนี้แล้วก็มี swerve ผมส่งบอลได้ดีครับ playmaker สบายครับผมแล้วก็ playmaker ครับผมอันนี้ทำเกมดีครับสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีนะแล้วก็เลี้ยงบอลเร็วครับผมนะไปกับบอลได้ดีครับชอบเล่นลูกทักษะครับผม flair ครับผมแล้วก็ finesse shot ครับผมคือการจบสกอร์ที่ดีนั่นเองครับผมนะแต่ว่าในเกมมันแปลผิดครับผมยิงปั่นโค้งได้ดีนะ finesse มันแปลว่าจบสกอร์นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ stat คร่าวๆของกาก้านะครับผมส่วนราคาก็ตอนนี้อยู่120,000นะครับผม120,000เองนะครับผมนะเก็บตังค์แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับผมนะถ้าใครเติมบ่อยนะครับ <laughs> โอเคนะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อในไฮไลท์แล้วก็ไปฟังความรู้สึกการเล่นของผมอีกรอบแล้วกันครับผมในการเล่นกาก้าตัวนี้นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมในการเล่นจริงนะโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไปครับ ก็สำหรับกาก้าไอคอนนะครับที่ผมเล่นในคลิปนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะจับไปยืนเป็นตำแหน่งหน้าต่ำนะครับผมหรือว่า CF นั่นเองครับเพราะว่ามันจะได้แบบเขาเรียกอะไรครึ่งๆกลางๆระหว่างหน้าเป้ากับกลางรุกนะครับผมนะมันจะได้แบบทำได้ทั้ง2อย่างครับเต็มที่นะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องอีกตัวหนึ่งครับผมกาก้าไอคอนนะครับเพราะว่ามีทั้งความเร็วรูปร่างที่ไม่ได้เตี้ยครับผมนะสูงเลยทีเดียวแหละ186ครับผม เท้าข้างถนัดนี่คือเกือบจะ5กับ5เลยนะครับนะ4กับ5ครับผมซ้าย4ขวา5ครับแล้วก็ skill move 5ดาวมีความคล่องตัวผมยิงคมยิงไกลดีครับเรียกว่ามีทุกอย่างนะแต่ว่าการหม่งบอลนี่อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับเพราะว่าแค่100ต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมนะผมก็ไม่ค่อยได้หม่งเลยครับตอนนี้นะเดี๋ยวจะมาพูดถึง เรื่องความเร็วกันก่อนครับก็สำหรับกาก้าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เร็วจัดเลยเลยครับผมนะอันนี้ขนาดเวล1นะไม่ใช่ดิเวล5บวก1นะครับผมนะแล้วก็ไม่ได้แบบบวก full team color อะไรมากครับแต่ว่าเห็นได้ชัดเลยครับว่าเร็วจริงครับแต่ว่าการออกตัวนี่อาจจะ ยังอืดอยู่นะอย่างที่บอกไปครับยังอืดอยู่ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้อืดแบบนานอะไรครับผมนะเพราะว่าวิ่งไปสักพักนึงมันก็เริ่มเร็วขึ้นมาแบบจี๊ดจ๊าดเลยนะครับผมนะในการเล่นจริงครับสำหรับกาก้าในเรื่องความเร็วก็ถือว่าดีมากครับผมอันนี้ผมให้เลยดีมากครับแล้วก็เรื่องของความคล่องและกันครับผมความคล่องการเลี้ยงบอลอะไรพวกนี้ก็ ค่อนข้างเห็นผลจาก PLS นะคือ PLS ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ เลี้ยงบอลยังแบบเขาเรียกอะไรยังไม่ได้คล่องมากเท่าไหร่ครับแต่ว่าปีนี้นี่คือแบบดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับผมนะเพราะว่าในจังหวะเลี้ยงจี้ในหลายๆจังหวะเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันแบบมันไปง่ายครับผมนี่ครับอย่างจังหวะนี้นะครับแตะหลบมาผมไม่ได้กดอะไรเยอะนะแค่กดทิศทางเท่านั้นครับกดทิศทางบวกกับการวิ่งเท่านั้นครับผมก็ไปได้เร็วนะแบบไม่ต้องแบบมาเล่นทงเล่นท่าเยอะอะไรครับเพราะว่าความคล่องตัวก็เยอะอยู่ครับผมสำหรับกาก้านะนี่ผมนะเลี้ยงในกรอบเขตโทษนี่คือแบบอย่างพิ้วนะครับผม <laughs> การเลี้ยงนี่คือผมให้ดีมากอีกอย่างหนึ่งเลยครับผมนะถือว่าเป็นจุดเด่นที่เด่นมากๆครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับผมที่ผมรู้สึกว่าเด่นจริงครับนั่นก็คือเรื่องของการยิงไกลผมยิงปั่นยิงไกลนะก็นี่ครับผมปั่นครับผมเรียบร้อยครับเท้าขวานะคือถ้าได้ยิงไกลเท้าขวาหรือว่ายิงปั่นเท้าขวานี่คือหวังผลได้สูงเลยนะครับสำหรับกาก้าไอคอนนะก็ด้วยความที่มันเป็นไอคอนด้วยแหละครับผมทำให้มันค่อนข้างโกงครับผมในเรื่องนี้นะคือจริงๆแล้วมันก็โกงตั้งแต่ PLS แล้วนะเรื่องของการยิงไกลของกาก้าครับคือมันเป็นตัวที่ยิงไกลดีอยู่แล้วอ่ะก็เรียกว่าให้เป็นจุดเด่นแบบหลักๆเลยแล้วกันครับผมสำหรับการยิงไกลนะครับผม แล้วก็เรื่องต่อมาครับผมเรื่องที่เกี่ยวกับตัวกาก้าจริงๆเลยครับเรื่องของการเปิดบอลแล้วก็การจ่ายบอลนะครับผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจ่ายบอลทะลุช่องได้ดีครับนะเพราะว่าด้วย stat ของเขานี่คือเป็น playmaker ครับผมนะเป็นกลางรุกนะครับทำให้การจ่ายบอลอะไรพวกนี้คือทำได้ดีอยู่แล้วผมตามมาตรฐานของ playmaker เลยนะถือว่าดีมากๆเลยเลยครับผมไม่ใช่แค่ดีครับผมนะเพราะมันแบบมันดีจริงอะนะครับผม ไม่รู้จะพูดยังไงครับแล้วก็การเปิดบอลนี่ก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดนะครับเปิดได้ดีทีเดียวครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าแบบพวกที่แบบเปิดดีๆอย่างพวกเน็ตเวดพวก ฟิกโก้อะไรพวกนี้นะครับที่มันเป็นสายเปิดบอลอยู่แล้วนะแต่ว่ากาก้าก็เปิดได้อยู่ครับผมก็เข้าเป้าบ่อยอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะไม่แบบโค้งเข้าหัวอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวผมจะพูดถึงการเล่นกองหน้าบ้างแล้วกันครับผมนะเรื่องของการหาช่องก่อนเลยครับก็ต้องบอกเลยว่า กาก้าปีไอคอนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบวิ่งหาช่องอยู่ตลอดเวลานะผมไม่แน่ใจว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าครับแต่ว่าเวลาผมเอาตัวอื่นเลี้ยงบอลเนี่ยแล้วแบบมีกาก้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือผมจะเห็นกาก้าแบบวิ่งไปตำแหน่งที่มันแบบเพื่อนส่งง่ายๆตลอดเลย ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าผมเห็นตลอดครับคือมันค่อนข้างดีอะในเรื่องนี้ครับมันทำให้แบบผมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะเวลาแบบจะจ่ายบอลให้กองหน้าอะไรแบบนี้เราเห็นกาก้าอยู่ข้างหน้าแบบโล่งๆอะนะครับผมนะถือว่าโคตรชอบเลยครับผมรู้สึกว่ามันแบบ หาช่องดีกว่ากองหน้าบางตัวซะด้วยซ้ำครับนะก็ให้ดีมากเลยครับผมเรื่องนี้ครับสำหรับการหาช่องครับแล้วก็ต่อมาครับผมในการเล่นกองหน้ามันก็ต้องมีเรื่องของการยิงครับผมการยิงนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ยิงคมเลยทีเดียวนะครับผมนะเพราะว่าค่าจบสกอร์อยู่ที่110กว่าผม115 116กันเลยนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะก็เป็นตัวที่ถ้าหลุดไปแบบจ่อๆนี่ก็เข้าแน่นอนครับผมถ้าเราไม่ยิงกากเองนะครับผมนะจังหวะนี้ก็ชิปเข้าไปครับผมถึง1ประตูครับก็เป็นตัวที่ยิงได้ทุกรูปแบบเหมือนกันครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นกองหน้าสบายครับผมทั้งหาช่องทั้งยิงดีครับสำหรับกาก้านะครับผมแล้วก็เรื่องสุดท้ายผมสำหรับจุดเด่นที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก็คือเรื่องของความแข็งแล้วกันครับความแข็งแกร่งแล้วก็ลูกเบียดลูกดื้อนะมัดรวมกันมาเลยครับผมคือปีนี้ผมรู้สึกว่า ค่อนข้างจะดีขึ้นจาก BLS เยอะเลยนะคือ LS เนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยที่เล่นเนี่ยกาก้า พากันบ่นนะครับผมว่ามันไม่ค่อยแข็งอะไรเท่าไหร่ครับผมนะแต่ว่าพอมาไอคอนแล้วนี่คือแบบเหมือนอัปเกรดมาประมาณบวก10อะนะครับผมแข็งขึ้นเยอะนะครับผมนะมีลูกดื้อลูกอะไรให้เห็นบ่อยมากครับผมในเกมนะก็น่าจะได้เห็นกันในไฮไลท์อยู่นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกาก้าไอคอนนะครับผมส่วนข้อเสียก็ไม่รู้จะให้อะไรครับผมขอให้เป็นเรื่องเท้าซ้ายแล้วกันครับผมที่ผมยิงไปหลายจังหวะก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับผมเท้าซ้ายนี่คือเท้าซ้าย4นะแต่ว่าหวังผลก็ไม่ค่อยจะได้เหมือนกันครับหรือว่าผมยิงกากเองอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะขอให้เรื่องนี้แล้วกันนะผมเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับกาก้าเนาะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Ricardo Kaká Icon นะครับผมที่ผมเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับนะก็จังหวะนี้ครับกาก้าเลี้ยงขึ้นมาครับผมกระชากมาครับผมดูความเร็วครับแล้วก็คลึงบอลเข้ามาตัดเข้ามาครับผมเข้าเท้าซ้ายครับยังไงครับหลบมายังไม่ยิงครับผมยึกยักยึกยักอยู่จ่ายเข้ามาให้เน็ตเวทครับผมเน็ตเวทคืนกาก้าครับกาก้ากลับมาแล้วยิงซ้ายตรงนี้นี่ครับผมยิงซ้ายเพิ่งเข้าลูกแรกเลยครับนั่นตั้งแต่เล่นมาครับผมนะเรียกว่าเท้าซ้ายนี่คือหวังผลไม่ค่อยได้ครับแล้วจังหวะนี้กาก้ากระดกบอลมาทีแล้วส่งให้โรนัลโดครับโรนัลโดส่งกาก้ากาก้ามูโดนบังนิดนึงแล้วยิงติดเซฟครับผมแล้วนอนเจ็บไปครับโรนัลดินโญ่ยังไงจ่ายมาโดครับแล้วยิงเข้าไปครับผมก็เรียบร้อยผมจังหวะสุดท้ายครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดส่วนกาก้าก็นอนเจ็บไปครับปิดไฮไลท์ได้ดีมาก ก็โอเคนะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับ Ricardo Kaká Icon ในคลิปนี้นะคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าผมถ้าใครชอบก็เหมือนเดิมผมฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปนี้ต้องขอเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนอีกก็รอติดตามกันได้นะครับผมนะโอเคคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ